มันดังไปหรือ ก็จะ มูนเอ็มเบรพรุ่งนี้ ไม่มีอะไรทำว่างเกินไปแล้ว ต้นต้นมาแล้ว
ไปนอน
อ้าว พลอยบอกคุณไปนอนแล้วอ่ะ
เห็นแปะรูปอะไรไม่รู้แล้วก็บอกว่า เวลานอน
เฮ้ย อะไรอ่ะ แต่ลูกกระตายมันแล้วยัดเข้าไปเออ อ๋อ shit ต้องเข้าไปในลูกกระตามันเหรอ โอ้ฮะ อันนี้คือเราเราอยู่ใน ตัวหุ่น อ้าว อันนี้เดี๋ยวมันแตกมันแตกจริงเลย เสียงเสียงมันมันน้อยมันเยอะไหมมันเอ็กโคไหมหรือมันยังไงไหม แตกยังแตกแล้ว เรียบร้อย ออกไปไว้นอกบ้านแน่ๆ ที่บอกทิศ ไอ้ตรงเนี้ยเหรอ ง้อคุณ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำได้มันมีรูปตรงนี้อันนี้บอกให้ไปทิศใต้ เอ่อ อันไหนใต้วะ แล้วก็มันมีอีกอันหนึ่งจะเป็นทิศ เสียงดีแล้วโอเค มันมีอีกรูปหนึ่งอ่ะที่แม่งเป็นรูปทิศเหมือนกันแล้วมันอยู่ตรงไหนวะจำไม่ได้ เฮ้ยนี่เปล่า อันนี้ตะวันออกโอเคเจออีกหนึ่ง ตะวันออก ปับ เฮ้ยแล้วมันมีทั้งสี่ทิศเลย <laughs> กูจะหาเจอได้ไหมเนี่ย อ่าเล่นเกมจับผิดภาพครับ เอามีหนังสือตรงนี้เพิ่งเห็น อันนี้ก็ บอกว่า สามีเป็นคนแปลกหน้าไปแล้ว มันก็ติด เขาเรียกอะไร มาติดอยู่ในมิตินี้หรือเปล่า อ๋อนี่เออเห็นแล้วเห็นแล้ว เหี้ยแม่งเกมจับผิดชัดๆออกไปไหนแล้ววะ เฮ้ยปาก มันมันอย่างนี้แหละเวลาไลฟ์มันจะ delay หน่อย ต่อให้เน็ตแรงขนาดไหนยังไงก็ delay เพราะว่ามัน ข้อมูลมันส่งไม่ได้ real time ขนาดนี้ อ่า ทีนี้ อันสุดท้าย เฮ้ยนี่ไงใช่ปะวะเอ้ยใช่ กูเจอ เดี๋ยวต้องเอาไลฟ์ไปตัดเป็นไอ้นี่แล้วมั้งอย่ามึงอย่าบอกนะไอ้เหี้ย กูยังไม่เคลียร์อีกทั้งสองห้องมึงเพิ่มห้องไว้ให้กูอีกแล้วเหรอ อ๋อ อ้าว นี่มันไอหม้อนี่นะ อ๋อตรงนี้คือเปิดได้ อ่ะ แล้วคือยังไง อ๋อต้องหมุนให้สุด เปิดได้ไหมตรงนี้เปิดไม่ได้ไงเรามันกลับลงไปเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราต้องกลับไปที่ห้องห้องครัว นี้เราก็เปิดได้แล้วใช่ไหม ไหนมีอะไร เอานี่ไงหัวใจ artificial art หัวใจเทียม ผมผมจ้างน้องที่ออฟฟิศให้ออกแบบโลโก้ใหม่ โลโก้ช่องทำ ทำ intro ด้วย เหรอ เอ้ยอันนี้เราหมุนไว้แล้วนี่ ไม่ใช่เหรอ หมุนผิดเหรอเข้าออกเข้าออกออกเข้า เข้าออกเข้าออกออกเข้าก็ถูกแล้วนี่ หรือเราต้อง ต้องทำอะไรเพิ่มหรอ แล้วเรามากลับมาดูที่ห้องนี้ก่อน อะไรวะเนี่ย โอ้โห เอามีหนังสืออีกเลย เอ่ออ๋อ ฟิวหายไปหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวฮิวโก้ The Grave อันนี้มันคนพ่อหรือเปล่าจำไม่ค่อยได้ละอายุ ตายที่อายุแปดสิบสอง ข่าวเลยเนี่ย มีหน้าม้ามาเพิ่มเลย ใช้ยังไง หมุนได้ เอ่อ ต้องหาแคร้งใหม่แบบเขาเรียกอะไร คันโยกมาปะวะ ใช่ตะกี้เรือดำน้ำ โอ้ มันให้ส่องอย่างเดียวเหรอ เดี๋ยวอันนี้คือหมุนอะไร หมุนอะไรเนี่ย โอ้เคลอะมากมองอะไรไม่เห็นเลยอ๋อต้องเช็ด นี่ต้องกดเมาส์ค้างแล้วเช็ดเอา คืออะไรวะ อ๋ออ๋ออ๋อ มีอะไร อ้าว อ๋อ อ่านี่ไงได้ชิ้นส่วนเรือดำน้ำมาหนึ่งแล้ว แล้วอันนี้แหละ เอ่อเดี๋ยวเป็นประกอบดูก่อนแล้วกัน ไปพัด โอ้โห เข้าไปข้างในแล้วเอ้ย โอ้แม่จ๋า อ่าชิ้นส่วนอีกชิ้น อะไรวะเนี่ย แรงดันเหรอ ต้องเอาอะไรมาวางเหรอ ไม่ได้ ติดอะไรวะ แจมอ่ะประตูแจมอ่ะ เอามาทาเนยได้ไหมไม่ใช่ เนยกับแยมมันคนละเรื่องเหรอวะงง แปะ จะให้เรืออ่านี่ต้องดูรูปใช่ไหม จะให้หันขึ้นต้อง ต้องหาต้องเข้าหากัน ซึ่งรูปนี้มันคือ บอกว่าอะไรวะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อ อ่านี่ไงเงยแล้ว ต้องกลับเข้าไปดูเนี่ยหรอ ตัวมันเอ็นจริงด้วยว่ะ ก็คือยังไง ผมไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดิ ต้องทำ ไหนนะ ออกสองล่างเดียว อ่ะ เอาไปดูอีกทีดิ ก็ไม่เห็นต่างกัน เพราะมันเอียงลงหรือเปล่าเดี๋ยว อ่า ไอ้ <laughs> โอเค แล้วยังไงต่อ ขอ ตอนเราจะรู้ได้ไงว่าต้องเล็งไปไหน ตื่นอีกแล้ว เหมือนกับผัวเมียทะเลาะกันนะ ช่างมัน ไอ้นี่ไงฟิวเก็บมา นี้ ตอนนี้เหมือนมันยังทำอะไรไม่ได้ป่าวะ เดี๋ยว ออกไปต่อฟิวก่อน ปั๊บ มีเสียงอะไรวะ เหมือนตัวอะไรพูดอะไร อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ กลับไปหาตุ๊กตา โอ้อ้าวมันต้องกดสวิตช์ตรงนี้ โคตรมั่วเลยแต่ว่าเนี่ย อ๋อ เอ่ม what มึงต้องการอะไรวะ อ้าว ตะกี้คือหมุนมั่วมาก หรือว่าต้องให้แบบเสียงมันตรงกับไอ้นั่นวะ จะรู้ได้ไงอ่ะ อาจจะต้องลองหมุนไปเรื่อยๆอ่ะ อ๋อไฟมันกระพริบถี่ขึ้นนะ ไม่รู้เรื่องเลย เนี่ยหาอยู่ว่ามันมันค้างตอนไหนมัน ไม่ยอมค้างเลยสิ อ๋อนี่นี่เอาหมุนซ้ายได้ด้วยเหรอวะ หรือว่าหมุนได้แต่ทางขวา อ่า เอ็น ห้า ดับเบิลยู แปด ห้า จดจด จดไว้ให้หน่อย เอ็น ห้า ดับเบิลยู แปด ห้า อ่าแล้ว ต้องไปที่เรือดำน้ำปะ หนีเปล่า W แปด ห้า N ห้า นี่เหรอ N ใช่ดิอันนี้ N ห้า W แปด เอ้ย แปดสิบเก้าสิบแปดห้าก็ครึ่งหนึ่ง เอ๊ะ อะไรวะ What ขอ เชี่ยอะไรวะ เราต้องเลี้ยวอ่ะ ต้องเลี้ยวไปไหนไหมเนี่ย เอองงอ่ะ คือ ให้ทำอะไรอ่ะอ๋อนี่ไง โอ้โหตายแล้ว เห็นไหมคือต้องหามุม <laughs> ตายตาย อันนี้คืออะไรอันนี้คือลดลดระดับลงใช่ไหม มันคือรูปอะไรวะเดี๋ยว เอาถูกเฉย เอาอันนี้ไม่ได้บังคับแล้วนะ มันพุ่งไปเองของมัน อืม ไอ้นี่แน่นอน ขอบคุณมาก What the fuck อะ Pendant of Map สร้อยคอ รูปโลก อ๋อ อ่ะฮะเพอ ได้ไข่มุก เฮ้ยนี่อันนี้ นี่ประกอบกันได้ โอเค หอยบอกไข่มุกในหอย เยี่ยม อะไรอ่ะ อันนี้มันห้องหุ่นนี่ วะ มันเอาอะไรกลับ วนกลับขึ้นมาเนี่ย กลับเข้าไปดูดูห้องหุ่นนี่ อะไรวะเนี่ย What the fuck อ่ะ อ๋อ เพื่ออะไร อ่ะอันนี้แค่ดึงขึ้นมาแค่นี้เหรอ ไอ้เหี้ยลูกกระตา What the fuck โอ้ อ๋อ อะไรอ่ะ อ๋อ เอ๊ะ อ๋อเดี๋ยวนะ หรือว่าเราต้องเอา เอ่อ อันนี้ให้หันเนี่ยเหรอ ตามลูกตาปะ อันนี้คือเดาล้วนๆเลยนะ อันนี้ให้หันทางไหน อันนี้ให้ไปทางซ้ายนะครับ ไปซ้ายอ่ะ ก็ นี้ ขวา นี่หันซ้าย แล้วทำไมมันบางอันเป็นสีฟ้าบางอันเป็นสีส้มวะ นี่หันขวา ดิ เอ้าถูกด้วยว่ะ โอเค อ่ะ อะไรอีกวะเนี่ยอ๋อ เอาแสดงว่าเราเคลียร์ห้องนี้แล้ว ใช่หรือไม่ เราเคลียร์ห้องนี้แล้วแหละถ้าเกิดเราได้ของอันนี้มาเรียบร้อย โอ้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  เสียง เสียงเพลงดังเกิน เออบางงานก็ง่ายชิบหายเลยบางงานก็แบบอะไรไม่รู้ปวดหัว